สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีกับช่องนะครับเพจนะครับเบิ้มเซฟอนคนเมืองนกนะครับวันนี้
วันนี้เข้ามา สีครัวจักรจันทร์ครับเล็ดปีกให้เรียบร้อยนะครับจักรจันทร์ สดครับได้มากวันนี้ครับ ตอนนี้ครับไปใส่
ตำเลยตำเลยตำเลยครับตำเลยครับผมตำเลยตำใส่มะม่วงครับนี่คือมะม่วงครับ มะม่วงครับสับแต่ว่าใส่ลงไปครับสับไปเย็น กะปิกิน นะครับอันนี้เราใส่ ผมว่าจะใส่หลาย ใส่ชูรสเสร็จแล้วครับใส่เกลือ ใส่ผงนัวเลย ใส่เกลือเล็กน้อยครับ นะครับใส่เกลือครับ ใส่เกลือจังเลย ใส่เกลือ นี่ครับ ใส่เกลือครับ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  ครับเดี๋ยวทาหัวกันนะครับอ่าก่อนครับ ใส่ ครับพี่ครับมันผมเปิดจองครับจองจอง ตำเดี๋ยวเสร็จเนี่ย หัวครับ ครับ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 อันนี้คือหนึ่งหมึกครับหนึ่งหมึกครับเขากำลังหนึ่งอยู่หนึ่งหมึกหมึกมาหมึกกำลังสุกครับเป็นข้าวแรกเลยครับ สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว เมื่อเข้าสุกแล้วครับไปเข้าสีปูลงแล้ว ลงมากันเมื่อเข้ายกมากัน เดี๋ยวมาครับหัว เดี๋ยวจะกันเลยครับ เอาไปถึงครับอันนี้จะขายไม่แค่นี้ไปเข้าเข้าหัวครับแค่นี้คนนั้น เราจะลงตามแล้วไปเข้าหัว ตำ ตำหัวตำจักรจันทร์ครับตำจักรจันทร์ใส่เข้ามาหัวหัวเขากำลังเดือดครับ ไอ้น้ำมันบกมันจะได้กินพอดีครับ โอ้โห ลงไปแค่นี้ นะครับนะครับเดี๋ยวกำลังฝดครับน้ำมันอยู่ในจักรจันทร์ข้างล่างนะครับไม่ใส่น้ำเลย เดี๋ยวมันสุกหอมๆแล้วหอมครับหอมใหม่ตอนนี้ว่าข้าวเลยนี่เมนูครับต้มข้าวครับสุกแล้วครับเดี๋ยวจัดการเลยครับโอเคครับไปกินกันครับ ไปกินกัน
ข้าวแรงครับวันนี้ก็จะมี หนึ่งมื้อครับอันนี้น้ำจิ้มนะครับอันนี้มีปลาแห้ง อันเก่าครับอันนี้ ตำจักจั่นครับอันนี้ หัวจักจั่นก็จะมีผัก ผักเมฆครับสลัดแล้วก็มี ข้าวทองครับ เข้ากับ เก็บมาเมื่อกี้นะครับมากินกันครับ โอ้มีข้าวเหนียวครับลืมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวก็มี ปั่นจักหน่อยครับมา ครับเด้อ กินกันครับแซ่บๆกันพี่น้องนี่ ตำจักนี่ตำจักจั่นครับ คนจะคน คน ครับ ผักเม็ดครับ นะครับเราครับ ของข้นครับเห็นกับ ขึ้นหาเนี่ยมากินน้ำกันครับ สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ